นี่มันขาอ่อนใครกันนะ ขาอ่อนนั้นขาวพิงค์และมีดอกกุหลาบแบบนี้ ใครกันนะ โอเคครับผมนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ก็ถือว่าสนุกนะ สนุกกับการที่ไม่มีลีก <laughs> ไม่มีลีกหลุดมาเลยนะครับ มันทำให้เราเนี่ยได้เดานะครับ แล้วก็สนุกกับการหากันว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ collab เนี่ยไม่ใช่ 100% นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น collab เนี่ยมันก็จะมามีการเขาดาวในเกมนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาเป็นขาอ่อนใส่รองเท้ามีดอกกุหลาบด้วยนะ ก็นึกถึงใครไม่ได้เลย <laughs> มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมสังเกตได้ว่านะครับ ก่อนที่มันจะแตะนะครับ ก่อนที่มันจะแตะน้ำเนี่ย เพื่อนๆสังเกตปะนี่ เห็นปะเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า ในจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ในจังหวะนี้เนี่ยเขาเนี่ยนะครับ เท้าใต้น้ำเขาเนี่ยจะเป็นสีเลือดนะครับ เห็นปะเท้าใต้น้ำเป็นสีเลือดปุ๊บ พอแตะน้ำปุ๊บนะครับ เจ้าตัวสีแดงตรงนี้เนี่ยมันค่อยๆค่อยๆคลายออกมานะครับ เหมือนกับกายร่างหรือว่ามีออร่าอะไรคุ้มอยู่นึกออกปะซึ่งผมรู้สึกว่ามันคือพี่น้องซับนอกตัวแดงหรือเปล่าวะ หรือมีตัวอื่นที่สามารถเสกออร่าสีแดงในการหุ้มตัวเองได้ไหม มีปะไม่รู้นะ อันนี้ผมใจผมนี่คือไปพี่น้องซับนอกตัวสีแดงแล้วนึกออกไหม <laughs> เออนะ แต่ก็อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเนาะก็ลองเดากันดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมว่าเป็นตัวอะไรเนาะผมเนี่ยตอนนี้เทใจไปทางตัวนี้แล้วนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ